สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาชมผักหวานป่านะคะ อีกสองต้นนะ เป็นวิธีการหนึ่งที่ปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำนะคะ เหตุผลที่ย่าไม่ได้รดน้ำนะคะ ก็เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันกับต้นมะม่วงนะคะ ตอนนี้มะม่วงพักต้นนะคะ พักยอดเพื่อที่จะแทงช่อดอกเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปรดน้ำจากช่อดอกก็จะกลายเป็นช่อยอดไปหมดเลยนะคะ ก็จะไม่มีดอก ย่าก็เลยจำเป็นต้องงดน้ำผักหวานป่าทั้งสองต้นนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์ต้นนี้นะคะ เรามาดูผักหวานป่าทั้งสองต้นนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ นี่ก็อยู่กับต้นชะอมนะคะ สำหรับชะอมนี้ก็ปลูกมาได้ ห้าหก ปีแล้ว แต่ไม่โตสักทีนะคะ เพราะว่าหญ้าจะตัดนะคะ พอยาวขึ้นมาก็ตัดไปเรื่อยๆนะ เขาก็เลยไม่โต พอดีเอาผักหวานป่ามาปลูกใส่นะคะ อันนี้ก็ปีประมาณปีแปดเดือนกว่าๆไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่าที่ใช้เมล็ดมาปลูกนะคะ หยอดลงหลุมเลย เตรียมหลุมไว้ แล้วก็เอาเมล็ดมาหยอดรดน้ำให้เขางอกมาขึ้นมานะคะ จะไม่ได้ใช้ต้นกล้านะคะ เนี่ย อันนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ เราไปดูต้นที่สอง อันนี้เป็นต้นที่สองอยู่ข้างๆชะอมเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้แล้งมาก ชะอมก็จะเริ่มผลัดใบแล้วนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างจะมีหญ้ารกนิดหน่อย ก็มีสแลนคลุมเอาไว้นะ วันนี้ย่าก็จะพามาเอาหญ้าออกจากโคนต้นให้นะคะ เนี่ย เอาสแลนออกก่อน หญ้ารากเขาก็อยู่ข้างบนนะ ตอนนี้หน้าดินมันแห้งสนิทแล้ว หญ้าก็เริ่มจะตายกันแล้วนะคะ แต่ย่าก็จะมาเอาออกตรงบริเวณต้นนะ รอบด้านนอกเราก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ เนี่ย เราก็เอาแค่ที่มันเข้าไปพันๆอยู่ที่ต้นผักหวานป่าของเรานั่นแหละออกนะ เพื่อที่เขาจะดูได้สะอาดสะอ้านบ้าง พอถึงเวลารดน้ำก็จะสะดวกขึ้นนะคะ ตอนแรกย่าจะเอาฟางมาคลุมนะคะ แต่ว่าไม่มีฟางนะ เหมือนอย่างที่ย่าว่าน้ำมันท่วมหมดนะ ฟางก็เลยอดเนี่ย เอาหญ้าออกแล้ว หลุมนี้จะมีอยู่สองต้นนะคะ การที่เราปลูกสองต้นนี่ดีนะคะ เพราะว่าผักหวานจะได้แย่งกันโต ถึงจะโตช้ากว่ากันบ้าง แต่ก็ถือว่าโตทั้งสองต้นนะ การเจริญเติบโตของเขานี่จะดีกว่าที่เราปลูกต้นเดียวโดดๆนะ จากที่ย่าสังเกตนะ อันนี้เรามาดูบริเวณโคนต้นของเขานะ ในช่วงปลายฝนนี่ เขาจะแตกยอดอ่อนอยู่บ้างนะ พอแก่ พอเข้าหน้าแล้งนี่ใบเขาแก่ ใบผักหวานป่าถ้าแก่ก็จะมีความหนานะคะ ความหนาแล้วก็ทนทานนะ จะไม่ร่วงไม่ลวกไม่ไหม้นะคะ จะอยู่อย่างนี้อย่างมากก็แค่เหลือง พอใกล้จะถึงฤดูที่เขาแตกยอดใบเหลืองร่วงลงก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้คือข้อดีของผักหวานป่านะคะ เนี่ย อันนี้สำหรับต้นที่สองนี้จะเติบโตได้ดีกว่าต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ย่าเอามาให้ชมกันนะคะ เนี่ยเป็นการปลูกผักหวานป่าที่ไม่ได้รดน้ำนะคะ อันนี้ไม่ได้รดน้ำ เหตุผลก็คืออยู่ใกล้กับต้นมะม่วงนั่นเอง ถ้าหากรดก็จะมีผลกับมะม่วงนะคะ อันนี้ ย่าก็ปลูกหลายแบบหลายวิธีนะคะ บางจุดก็รด บางจุดก็ไม่รด แต่ถ้าได้ปีเลยต้นขนาดนี้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำ เขาก็รอดตายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่า วันหลังย่าก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกัน มีข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆที่ย่าประสบพบมาเอามาเล่าให้กันฟังนะคะ วันนี้จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ